สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเรามีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ เพิ่งจะรู้ต้นยอ ใบยอ ลูกยอ เป็นสมุนไพรต้านมะเร็ง กินมาตั้งนาน เพิ่งรู้ว่าต้นยอเป็นสมุนไพรตำรับโบราณ ต้านมะเร็งได้เป็นอย่างดีเชียวละ วันนี้ทางช่องของเรา จึงมีเรื่องราวของสมุนไพรมาฝากท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะ ว่าด้วยเรื่องของต้นยอ เป็นสมุนไพรไทยที่นิยมใช้เป็นยาตามตำรับยาโบราณ มาตั้งแต่สมัย 2,000 ปีที่แล้ว โดยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งราก เปลือก ใบและผล สมุนไพรยอ มีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า แม่ฮ่องสอนเรียก ยอ แย่ใหญ่ ภาคเหนือเรียก ตาเสือ มะตาเสือ ภาคกลางเรียก ยอบ้าน เป็นต้น ต้นยอ มีอยู่ด้วยกัน2ชนิดคือ ยอบ้านและยอป่า ที่เราพบเห็นกันบ่อยๆก็คือยอบ้าน ยอเป็นไม้ยืนต้น มีใบสีเขียว มีดอกออกเป็นช่อที่ซอกใบ ลักษณะของผลยาวรี ผลอ่อนมีสีเขียว เมื่อสุกจะเป็นสีขาวนวล มีเนื้อนุ่ม ในผลมีเมล็ดจำนวนมาก มีสีน้ำตาล สำหรับรสชาติจะออกรสเผ็ด และมีกลิ่นแรง ทั้งชาวจีน ญี่ปุ่น อินเดีย อินโดนีเซีย และประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อใช้ในการรักษาโรคต่างๆ ต้นยอเป็นพืชไม้ต้นขนาดเล็ก ที่นิยมปลูกช่วงต้นฤดูฝน ในแถบเอเชียเขตร้อน สามารถขึ้นได้ในดินแทบทุกชนิด โดยปกติแล้วจะไม่นิยมทานใบสดๆ นอกจากจะใช้วิธีการนึ่ง โดยรองก้นห่อหมกรับประทาน ส่วนใบอ่อนจะนำมาลวกให้สุก รับประทานเป็นผักจิ้ม หรือหั่นเป็นฝอยๆ สำหรับใส่แกงเผ็ดนั่นเองค่ะ สารอาหารในต้นยอ ต้นยอส่วนที่เป็นใบ หรือที่เราเรียกกันว่าใบยอ อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารอย่างยิ่ง ใบยอปริมาณ 100 กรัม จะมีปริมาณวิตามินซี 76 มิลลิกรัม มากกว่ามะนาว 2 เท่า มีแคลเซียม 350 มิลลิกรัม มากกว่านมถึง 3 เท่า และยังมีวิตามิน A ธาตุเหล็ก และฟอสฟอรัส ในปริมาณที่สูงอีกด้วย เหมาะสำหรับสตรีวัยหมดประจำเดือนในการสะสมแคลเซียม เพื่อป้องกันโรคกระดูกพรุน ประโยชน์ในการต้านมะเร็ง นอกจากนี้ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยแอนตี้ออกซิแดนต์หรือสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในการเสริมสร้างปฏิกิริยาชีวเคมีในเซลล์ให้ดีขึ้น ช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่ถูกทำลาย และฟื้นฟูเซลล์ที่เสื่อมโทรมให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ทำให้เซลล์มีกำลัง และกำจัดสารพิษในเซลล์ออกไป จึงสามารถช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย และช่วยต้านโรคมะเร็ง โดยยับยั้งการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ปกติไม่ให้กลายเป็นเซลล์มะเร็ง ผลการวิจัยลูกยอที่มีต่อโรคมะเร็ง มีผลการวิจัยในต่างประเทศพบว่า ลูกยอสามารถช่วยเสริมสร้างระบบภูมิต้านทานให้กับร่างกายได้ โดยจะเข้าไปควบคุมการทำงานของเซลล์ต่างๆ และเซลล์ที่งอกใหม่ถูกทำลาย โดยผู้ป่วยสามารถทานลูกยอร่วมกับยาอื่นๆได้ แทบจะไม่มีปฏิกิริยาด้านลบหรือผลข้างเคียงที่น้อยมาก ทั้งนี้ห้ามใช้ในหญิงที่กำลังตั้งครรภ์ เนื่องจากมีผลโดยตรงต่อระบบการหมุนเวียนของโลหิตในครรภ์ ซึ่งอาจจะทำให้แท้งได้ รวมถึงผู้ป่วยที่เป็นโรคไตวายเรื้อรัง ไม่ควรทานน้ำลูกยอ เพราะมีธาตุโพแทสเซียมสูงนั่นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ